สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์นะคะ วันนี้หนิงอยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาบางแคนะคะ ย่านเพชรเกษม 47 นะคะ วันนี้หนิงจะมารีวิวรุ่นอะไรนะคะ ให้ทายเอวันนี้เป็นรถของพี่เดชานะคะ เป็นลูกค้าที่ FC จากจังหวัดนครนายกนะคะทำร้านขายต้นไม้เดี๋ยวหนิงจะพามาชมว่าพี่เดชาออกรถรุ่นอะไรแล้วแต่งหล่อขนาดไหนนะคะ ตามหนิงมาชมเลยค่ะ ตันแต่นี่เลยค่ะชมหน้าของรถของพี่เดชานะคะ ก็คือรุ่น XL Sport นะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของตัว 4 ประตูเลยนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็แปลงโฉมจนหล่อขนาดนี้นะคะ จนจำไม่ได้เลยว่านี่คือตัว XL Plus Sport นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรอันดับแรกเลยนะคะหนิงจะไล่ทีละ step จากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นตัวฮักนะคะเขาเรียกว่า ตัวฮักก็คือจะเปลี่ยนเป็นกันชนเนี่ยค่ะทางด้านหน้าเลยครอบไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight 4 จุด ไฟ daylight ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ จะเปิดควบคู่กันกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ เราครอบไปทั้งกันชนแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัว Raptor นะคะ กระจังหน้าตัว Raptor ตรงนี้จะเป็นแบบนูนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ตัว FORD ตรงนี้เราสามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีแดงนะคะ ไม่ว่าลูกค้าชอบสีอะไรก็สามารถเลือกได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ ก็จะเข้ากันกับตัวสกู๊ปรูปม้าสีแดงด้านบนเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงจริง ๆ ตัวนี้ก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าเราใส่เป็นสกู๊ปเขาเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สกู๊ปทรงฟิตตัวนี้เราเป็น two-tone สีดำขาวนะคะ ก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะเป็น two-tone สีดำด้าน แล้วก็ใส่โลโก้ตรงนี้เป็นรูปม้า รูปม้าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันว่าจะเป็นรูปม้าหรือรูปแรดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แต่คันนี้เลือกเป็นรูปม้านะคะ ก็สวยมากๆเลย ลงตัวมากๆหล่อสุดๆเลย และที่สำคัญนะคะ กระจังหน้าตรงนี้เนี่ยก็เข้ากันเป็นดิบดีเลยนะคะ สวยงามมากๆ ที่สำคัญซื้อรถกับหนิงทุกคันจะต้องกรีดอายไลเนอร์นะคะกรีดอายไลเนอร์ตรงนี้ก็คือครอบไฟหน้าสีดำแบบนี้นะคะแล้วมีตัวอักษร Ranger ทำให้รถดูสวยแล้วก็ตาคมด้านหน้าดูดุมากๆเลย แล้วรถก็ดูใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็รถเดิมๆจากโรงงานจริงๆ จะมีซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้หนิงเปลี่ยนเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมากับเซ็ตกันชนหน้าเลยนะคะ มีตัวสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้ด้วยให้ตัดกันกับตัวกระจังหน้าสีแดงนะคะ ซุ้มล้อก็แบบนี้เขาเรียกว่าแบบไม่มีหมุดนะคะ สวยงามมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีอย่างที่หนิงบอกไปตอนแรกนะคะ อยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 18 นะคะหนิงคันนี้เปลี่ยนล้อเป็นขนาด 20 นะคะ เป็นของ Commis Devil นะคะรถล้อนี้เป็นล้อแท้เลยนะคะ Commis Devil สีดำนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหมุดตรงนี้เลยค่ะ สีเงินนะคะ เป็นรูปน็อตตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับยางซูเมกยางซูเมกขนาด 275/55 นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกจะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 4 ชิ้น แล้วก็ ราวหลังคาตัวนี้ก็แถมให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่มีใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรถสีขาวมือจับจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วก็มีกดปุ่มสตาร์ทได้ด้วยนะคะแล้วหนิงก็แถมเบ้ารองมือเปิดตรงนี้สีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวอักษร Ranger ทำให้รถดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรามีบันไดข้างของแท้จากโรงงานใส่ให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามี roll bar นะคะ roll bar เป็น roll bar GT นะคะ จะเป็นของ Outlander เป็น roll bar เป็นแบบว่าขายาวนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามหล่อลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าด้านท้ายเราแปลงหล่ออะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้าเราหล่อไปแล้วนะคะ แบบหล่อแบบเท่สุดๆไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นด้านหลังจะยอมแพ้ไม่ได้ค่ะ เพราะด้านหลังเนี่ยเราจับข้อฝากระโปรงท้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นดำด้านแล้วตัดด้วยตัวอักษร FORD นะคะ เป็น FORD ที่เป็น two-tone นะคะ ก็จะเป็นโลโก้สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวครอบเนี่ยจะเป็นตัวนูนแบบนี้เลยสวยงามมากๆ และที่สำคัญนะคะ ปกติตัว Ranger ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ไม่ว่ารถคุณจะเป็นสีอะไร Ranger ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวอักษรอะคริลิกที่เป็นแบบนูนนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ จะเป็นตัวอักษรอะคริลิก เราใส่คำว่า Ranger ตรงนี้ก็จะนูนออกมา ก็จะทำให้รถดูสวยงามและที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้าย Outlander แบบว่าแบบนี้หล่อๆไปเลยนะคะ พร้อมกับหัวโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะทำให้ดูหล่อแล้วก็บึกบึนดุมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หล่อที่สุดในย่านนครนายกแน่นอนนะคะ วันนี้มารับรถหล่อๆคันนี้กลับบ้านนะคะ ตัว 4 ประตูตัวสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าแต่งเต็มมากๆเลยนะคะ วันนี้หนิงจะมาสัมภาษณ์พี่บีนะคะว่าพบเจอหนิงอย่างไร แล้วก็การบริการของหนิงเป็นอย่างไรนะคะ ให้พี่บียืนยันกับชาวเพจนิดนึงนะคะ ว่าซื้อรถกับหนิงเนี่ยออกง่ายออกยากอย่างไรนะคะ แนะนำได้เลยค่ะ ติชมได้เลยนะคะค่ะ
ก็ เจอคุณหนิงในเพจอะนะคะ ลองกดหาดูหลายเพจอะค่ะ จนมาเจอคุณหนิงก็ดูวิดีโอจนรู้สึกว่าเราอยากติดต่อกับคนนี้ก็เลยลองกดสอบถามดูอะค่ะ จากขั้นตอนที่ทำก็ง่ายมากอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรเอกสารอะไรก็ไม่ยุ่งยากอะค่ะ แล้วก็การบริการดีมากค่ะ ประทับใจดูแลจนถึงวันออกรถเลยค่ะ
ขอบพระคุณ <laughs> ค่ะขอบพระคุณมากเลย แล้วก็จัดไฟแนนซ์กี่วันคะ
ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ3วันนะคะ 2-3 วัน
3 วันเนาะอันนี้พี่ทำอาชีพอะไรคะขออนุญาตถามนิดนึง
เป็นเปิดร้านต้นไม้ค่ะ
ขายต้นไม้เนาะแนะนำร้านบอกชื่อร้านได้เลยเผื่อว่าลูกค้าอยากไปหาต้นไม้หรือว่าใช้บริการย่านนครนายกนะคะฝากแนะนำร้านด้วยนะคะ
ที่ร้านก็จะเป็นชื่อเพจร้านสวนไทรเกาหลีแม่ฉันนะคะ ขายส่งไทรเกาหลีแล้วก็รับจัดสวนปูหญ้าแล้วก็ไม้ใหญ่ไม้ขุดล้อม
ถ้าท่านใดนะคะกำลังหาต้นไม้หรือว่าอยากจะจัดสวนจัดบ้านนะคะ ก็ติดต่อไปที่เพจของพี่บีได้เลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะย่านนครนายกหรือว่าอยู่ทางย่านไหนก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นรถหล่อๆคันนี้ก็ฝากทักทายด้วยนะคะ เลขทะเบียนนี่ค่ะ 9198 สวยมากนะคะ ใครเป็นคอเน้นหวยนะคะ อย่าลืมนะคะลอตเตอรี่ซื้อไว้นะคะ ติดไว้ก็วันนี้ขอขอบพระคุณพี่บีแล้วก็ครอบครัวมากๆเลยมารับรถหล่อๆกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วนะคะ9:09 น.ล้อหมุนกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ